ครับสวัสดีพบกันกับรายการเกมเกมในซีรีส์ครั้งครับ นี้เล่น Dragon Nest เหมือนเดิมนะพบกับแขกรับเชิญคุณปอนนะ เบาเสียงก่อนเบาเสียงนะ
สวัสดีฮะ
เบาเสียงก่อน เสียงเกมมันดังนะฮะ อย่าใช้ skill เล่นดิเฮ้ยอย่าใช้เอาไว้กำ มองว่าคนได้ยินนะ ไปะนะผีแดงฮะ เออแอคดัสเย่ น่าหัด ไม่อยากเล่นเวทว่ะ เปิดมาก็อิจฉาเวทเลย ตุ้ย ไปก่อนดิขอไปก่อน อ๋อมอส อ๋อคือที่ที่สองแบบนี้สองดำ ต้องกระโดดนะ ลง ลงใหม่ๆสดๆนะ เฮ้ยได้แล้วเนี่ย เก็บหมดดีเฮ้ย เช็ด เออปอน มันไม่พูดเลยอ่ะ เอได้ตังค์แล้ว พักนี้ได้เขาจะต้องยาจกนะฮะ จากเจ็ดสิบทีนะหายไปหมดเลย อ่า โดนตี อืม เฮ้ย ดูดูกันไหมเฮ้ย เออ เออเจ้าของการเอาเวเลย คือว่าโดนบอส ฉันเลิกเออฉันมันแรก ตายมันแรก ก็คลิปก็ถ่ายไว้เยอะๆไม่ค่อยลงนะ ทีมพังก็ไม่ได้ถ่าย ก็ถ่ายโตเกียวในคอลอสเซียมไปแล้วก็เก่าเจ้าลง เอาวอยมา มีเยอะแล้ว รอโหลดน่ะ ใครโหลดนานที่สุดในห้องพ่อเอง ทางนี้หรอ แก งไหม แดงแดงไม่แดง ดำดำแดงไหมฮะ อ๋อคงจะเหมือนกันนะ ก็คือมอนนะครับ เออ มานี้ โอ้ทำไมมันไม่แดงทั้งฉากวะ ปอนทำไมมันไม่แดงทั้งฉากวะ ไม่โดน
อะไรนะ
มันไม่โดนวะ เออนี่คือ skill ที่ผมภูมิใจนำเสนอฮะ เอ้ยมาจากไหนมาจากไหนอะวัวนี้มาจากไหนอะ หกสิบเจนะมาหาซื้อเองนะ ซื้อมาหกสิบสามสามซิลเวอร์นะ ไปฟัง ไอ้ ไอ้ งก อ๋ออ๋อเออดีมาก นี่เก็บ เออนี่นักเวทของความมืดเหรอเนี่ย เฮ้ย ต้องต้องได้เคลียร์ก่อน ก็พาสองคนคนเหรอ โอ้โหมีก็พายยังวะ ตอนนี้วันนี้วันที่อะไรวะลืม
ไม่ค่อยได้ยินเลย
วันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
หนึ่งหรือว่าสอง
น่าจะหนึ่งมั้ง เออมั่วสามสิบ
วันนี้วันอังคารอะ
โอเค นี่ว่ะ เฮ้ยวันนี้ซอฟปิดเลยพรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันพุธอ่ะ เอ๊ะ ใครรู้ไม่บอกกูเลย ไม่ตาย แม่แม่ เฮ้ยเฮ้ยของดีขอ อย่า
ดีตรงไหน
โอ้เอาตัวไอ้แรดขาวจากไหนเนี่ย เฮ้ยมันเป็นขาวเว้ย คนเกลียดเรา ตายทั้งมันเนี่ยนะ ตัวไทย เฮ้ยโอ๊ตเลือดใช้ได้
ได้ไดมอนด์เว้ย
เฮ้ยมึงรวย ใหญ่กูบอกท่านผู้ชมนะใหญ่กูประจาน นะประจานดีกว่าไม่มีตังค์อยู่ต้องหกร้อยกว่าเอ้ยเจ็ดร้อยกว่าจีแล้วเนี่ยจะแปดร้อยแล้วเนี่ย
แปดร้อยสามสิบห้าแล้ว
โอ้ยจี
จนจะตายหา
โอ้ยแล้วผมอีกคนนึงนะแล้ว สี่พันกว่าจีไม่รู้มันเอาตังค์แบบไหนกัน รวยรวย อ้าวใครออก ช่างหัวนะ เพราะสามคนก็ไหวแล้ว
ออกทำไมวะ
เนี่ยผีแดงอะน่ารักตรงไหน คือญาติไอโอ๊ตนะ คนละตัว โอ๊ยกระดับ โอ๊ยโอ๊ยหลบไม่ได้ ไร้สาระ หายตัวเลย เอาหายตัวอีก ไอ้คนตี เขามาหายตัวเลย โอ้ โห ไม่มีคิว คิวไม่ได้เลยเนี่ยไม่หายตัว ไม่โพสต์แม่งเลย ยิ่งสั่น ลองหน เฮ้ยอุ้ยรูเดมอนมีลูก แหมกอบบินอินดีด เออ มันมีซัพพอร์ตหลายๆ เฮ้ยปอนมีกล่องอาชันป่ะแบบนี้มีบอสคิวไหม ปอนปอนแบบนี้มีกล่องอาชันปะ
ไร
มีกล่องอาชันไหม
โอ้ได้ทอง
ได้อะไรได้อะไร
โอ้ของวอริเออร์
ของ ของดีซะด้วย เฮ้ยไม่ไม่เอาของ
จะผนึกได้หรือเปล่า
ผมไม่ได้ใช้พนึก นี่ขาย ไม่อยากได้อ่ะ ของดีอ่ะ มันเอาไว้เออออฟสายผมนะ เออแนะนำนะ ไอเดมอนอะไรสักอย่าง
ของเต็มช่างมัน
แค่หรอ เนี่ย สิบอันหนึ่งทีนะอันนี้ดีมาก แล้วก็ถ้าเกิดมีกุญแจนะคีย์ออฟ บอกเดมอนฮะ ไม่รู้อะแปลว่าอะไรอ่านว่าอะไร
ลงเรื่อยๆเลยเหรอ
เออเอาไหมล่ะ เดี๋ยว เอฟ จี จี หมดอะของเราใกล้จะหมดแล้วอะ ต้องคุยกัน ไม่เคยจะได้ตังค์ คุยได้แต่ อี พี นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดี